สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาพบกันในสูตรวิ่งตัวเดียวนะคะบนล่าง อันนี้เราจะใช้ สองตัวล่างมาคำนวณนะคะ เรามาเริ่มกันเลย เราจะใช้หลักหน่วยของสองตัวล่างนะคะ มาบวกหนึ่งคงที่ ก็จะได้เป็นเลขวิ่งตัวเดียวนะคะ เรามาลองดูกันนะคะ อันนี้ใครยังไม่ได้สูตรนี้บ้าง อันนี้งวดนี้นะคะ เรามาเริ่มกันที่งวดวันที่หนึ่ง กรกฎาคมนะคะเก้า เก้าบวกหนึ่ง เก้าบวกหนึ่งคงที่นะคะ ก็จะได้เท่ากับ ได้เท่ากับศูนย์ ได้เท่ากับศูนย์ ศูนย์ก็คือ ศูนย์เข้าล่างนะคะ ศูนย์เข้าล่างนะคะ ตัวนี้ ศูนย์บวกหนึ่ง ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งนะคะสำหรับงวดนี้ งวดนี้ออกสองหกหนึ่งกับหกเก้านะคะ สองหกหนึ่งกับหกเก้า ส่วน อันนี้ออกสองหกหนึ่งเนาะ ไม่ได้เขียนไว้ ส่วนงวดต่อมาเก้าบวกหนึ่ง ก็ได้เท่ากับศูนย์ เลขที่ออกก็คือ เจ็ดห้าศูนย์ เจ็ดห้าศูนย์กับสองสาม ศูนย์ก็เข้านะคะ งวดต่อมา เจ็ดเก้าโอ้สองสาม สองสาม สามบวกหนึ่ง สามบวกหนึ่งคงที่นะคะ ได้เท่ากับสี่ เลขที่ออกก็คือ สี่เจ็ดห้า สี่เจ็ดห้า สี่ก็เข้าหลักร้อย งวดต่อมา เก้าบวกหนึ่งคงที่นะคะ ได้เท่ากับศูนย์ เลขที่ออกคือเก้าสามห้า เก้าสามห้ากับเก้าศูนย์นะคะ ศูนย์เข้าล่าง งวดต่อมาศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้เท่ากับหนึ่ง เลขที่ออกก็คือหนึ่งเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดสามนะคะ หนึ่งเข้าบน ส่วนงวดนี้ งวดวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะ สามบวกหนึ่งคงที่ได้เท่ากับสี่เรามาดูกันนะคะว่า งวดนี้จะตรงไหมจะออกอะไร หากใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ